สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ในเกม SAKUNA of Rice and Ruin นะครับ หลังจากที่เราเล่นเกมมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย จะมี NPC ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ เขาจะให้เราไปที่เมืองหลวงได้นะครับ ผมก็จะไป request เมืองหลวงต่อเลยแล้วกันนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะมาเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราฟาร์มของฟาร์มอาวุธเก็บของดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้ monster ที่เนี่ยมัน โหดมากนะ
My life has changed so drastically.
พวกยามเฝ้านะครับ
Lady Kamohitsuki entrusted me with such a large undertaking, and the other gods all praise me. It is as if I have exchanged my friend, yet. Who is there? A demon? How did you breach the capital? This is rice? If Sakuna fulfills her duty and returns with her head held high, I will surely become an outcast once more. But that is no reason allying with one who controls demons. And yet...
Kokoroa, are you there?
Sakuna? I cannot show my face to you right now.
Please wait, Kokoroa! I have something I wish to ask you!
Princess, I urge you to exercise discretion. If the
But I cannot simply let her get away. What is the matter, Kokoroa? You have mistaken me for a threat.
โอเคครับ เมื่อเราได้บังคับตัวละครเนี่ย เราจะต้องมาสู้กับไอ้พวกนี้ครับ หุ่นกระป๋อง โอ้ย คือผมมาเล่นแรกๆเนี่ยผมตีเข้าแค่หนึ่งอ่ะ <laughs> เลยต้องไปฟาร์มตัวละครมาก่อนนะครับ จนตอนนี้เนี่ยก็น่าจะพอผ่านไหวแล้วนะ ชับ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  โอ้ย เอากดผิดปุ่ม อย่างเท่เรียกทอร์นาโดได้ด้วย ระวังระเบิดที่มันโยนมาด้วยนะครับ โดนนี่เลือดลดฮวบเลยนะ
Look again! Over here!
ปัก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 
Too obvious. Look again!
มาได้ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากตีพวกนี้เนี่ย เราสามารถวิ่งผ่านไปได้เลยนะครับ มันก็จะไปถึงอีกห้องนึงได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเก็บตังค์เนี่ย ก็ เล่นได้นะครับ พวกนี้มันก็ไม่ยากครับ ฉับฉับฉับ สับครับสับสับด้วยคราด โอ้โห
Again.
โอ้โหโดนระเบิดดิดูดิดูโดนระเบิดดิสองเด้งติดครับเลือดลดหวบเลยทีเดียว โอ้เวรกรรมละเวรกรรมละรอบนี้ skill นี้ก็ดีนะเนี่ย skill พุ่งเนี่ยครับใช้หนีก็ได้ใช้ผ่านด่านก็ได้นะครับใช้โจมตีก็ได้แรงด้วย อุ้ยโดนต่อย โอเคครับพอเรามาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเจอกับบอสนะครับ
Does your memory fail you? It is I, Princess Sakuna! Do you truly not remember your dear...
Dear friend, thinking on it now, it's possible that word only...
What?
If I do not at least complete the honorable duty I was finally given once you had left, then I cannot come to terms with myself.
และนี่ก็คือบอสที่เราต้องสู้นะครับ 3 ตัว
One right after the other.
ชาร์ปก็ไม่ยากครับตัวนี้ ยืนให้ตีนิ่งๆเลยแบบนี้ครับ ชับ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 ตับโอ้โหรัวเลย เอ้ยอะไรเนี่ย ตัวหนืด รู้สึกขยับตัวไม่ค่อยได้ เอ้ากดใช้ท่าพายุอีก
Over here.
นี่เลยต้องอย่างนี้ครับ เหมือนถ้าเราโดนแสงนี้เราแล้วจะตัวแข็งมั้งตัวจะเคลื่อนไหวได้ช้าลงนะครับ โอเคครับจัดการเรียบร้อยแล้ว
Good grief! This is the... It has eclipsed our...
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ผมต้องลาไป ก่อน
Why will you not speak to me?
สวัสดีครับ